มาถือให้ โอ้ มันมาแล้ว ว้าว โอ้กูเกิล
นะมันด่า ว่าอย่าจับชี้
อุ้ย เกิลมามันจะกัดมือมาหรือเปล่า เล่นดูมันจะกัด ให้ม้าจับไหม
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
ทำไมอ่ะ
อย่าอย่า อย่าอย่า เนี่ยปลาตัวนี้ก็มี
แล้วเราจะไปให้อาหารปลาที่ไหนครับ ไปให้อาหารปลาที่ไหน
มีเสียงด้วย
ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ
อิว
เอาไป
ไอ้ปลาเต็มเลยอ่ะ
เอาให้ตรงนี้ก่อน
ปลามากินเลย
เอายื่นขึ้นก่อน ยื่นขึ้น
ปลาห้ามเอาขวดลงนะอ้าวปลาทำไมเทหมดนะอ้าวไม่ต้องกินแล้ว
<laughs> ไม่ให้ปลากินแล้วเหรอ
ต้องให้ปลาครับปลาอยู่ไหนอ่ะ
นี่เด็ก
ฮะเขาก็อยากทำเอง
อ่ะ มาถือให้ โอ้ มันมาแล้ว เปียกแน่เราสองคนเปียกแน่ๆ อ้าว ว้าว โอ้กูเกิล <laughs> มาจะล่อมันมา ขยับออกมาอีกมันเปียก อ้าว กูเกิลเปียกหมดแล้ว โอ้โหปลาสวยมาก
เปียกหมด ปลาอย่าทำแบบนี้ชี
ปลาตัว อู้ปลาใหญ่เท่า
มันไม่น่ารักนะ
ไม่น่ารัก มันทำยังไงล่ะลูก เอาให้เลย ว้า
ที่ไหนหัวอาหาร
ว ตรงนั้นค่ะ
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ขวดเท่าไหร่
25 บาทค่ะ
เอาพาไปแม่พาไปซื้อหัวอาหารไปซื้อหัวอาหารให้กับเขานี่
โอ้ยรองเท้าเปียกหมดแล้วรองเท้าเปียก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 
เปียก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 
เปียกเลยเปียกเลย
เปียกแล้วเปียกแล้ว
เปียกแล้วเปียกแล้ว
เปียกแล้วครับ
เปียก
โอ้เปียกเปียก เอาไป
มัน หวาบ
อย่าไปเหยียบสิ สกปรก ดู ดู มาม่าจะจับปลา
นะ มันอย่า เฮ้ย อย่าจับชี้ ฉันจะถ่ายรูปปลาเอง จะถ่ายรูปปลา
อ่ะ นี่ โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ ไม่อยากถ่าย จะถ่ายนิดเดียว อย่า อย่า มันก็กัดเนี่ย มันใหญ่ อย่ากัด เอ้ย
จับ
ไม่อยากกัด อย่า
ไม่ให้หมาจับเหรอ อุ๊ย นั่นมา มันจะกัดมือหมาหรือเปล่า นั่นดูมันจะกัด
อย่า
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้หมาจับไหม
เอ้ย เอ้ย อย่า อย่า อย่า
ทำไมอ่ะ
อย่า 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 อย่า